สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง แนนซี่ ชาแนล ค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ วันนี้แนนจะพาเพื่อนๆมาทำอาหารอะไรกันเอ่ย ทราบไหมคะ เห็นจากวัตถุดิบแล้วรู้ไหมคะว่าแนนจะทำอะไร ค่ะ ต้มกะทิข่าไก่ค่ะ เพื่อนๆ เป็นอาหารยอดนิยมนะคะ คู่ครัวคนไทยมาช้านานนะคะ มาดูกันนะคะว่าต้มกะทิข่าไก่ของแนนวันนี้มีวัตถุดิบอะไรบ้าง รับรองว่าแซ่บและก็ถูกปากทุกๆคนที่ได้ทานแน่นอนค่ะ มาดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะเป็นนางเอกของเรา ก็คือ หัวปีไก่นะคะ หัวปีไก่สดนะคะ สดใหม่เลยค่ะ นี่ซื้อมาจากแมคโคร สีสันสดใหม่นะคะ สาเหตุที่แนนต้องใช้หัวปีกก็เพราะว่า หัวปีกไก่เนี่ยเป็นอะไรที่นุ่มอะค่ะ แล้วก็เวลาเราทำเนี่ย หัวปีกไก่จะมีกระดูกอยู่ข้างในนะคะ เวลาเราต้มแล้วเราเคี่ยวเนี่ย น้ำซุปจะหวานค่ะเพื่อนๆ และเนื้อไก่จะไม่เหนียว จะเป็นอะไรที่เวลาเรามาทำอาหารทอดหรือทำพวกต้มยำเนี่ยจะอร่อยนะคะ จะอร่อยกว่าช่วงเนื้อค่ะ ช่วงเนื้อจะรู้สึกกระเลี่ยงเกินไปนะคะ แต่แล้วแต่ความชอบและความสะดวกของเพื่อนๆนะคะว่าคนไหนจะต้องการทานชิ้นส่วนไก่บริเวณไหนเอาตามความสะดวกของเพื่อนๆค่ะ ต่อไปก็คือกะทินะคะ กะทินี่ก็คือมีหัวกะทิกับหางกะทินะคะ แยกกันไว้เป็น2ส่วนนะคะ กะทินี่ก็มีทั้ง2แบบนะคะ คือแบบเป็นลูกที่เราซื้อแบบคั้นมา แล้วหรือเราจะมาขูดคั้นเองก็ได้ก็จะยิ่งดีนะคะ เพราะจะสดใหม่แล้วก็จะหอมนะคะ บางทีเราไปซื้อตามร้านที่เขาขูดเขาใช้เครื่องขูดเนี่ย บางทีเครื่องเขาไม่ได้ล้าง บางทีเขาล้างไม่เกลี้ยงมั่งกะทิก็อาจจะมีกลิ่นหืนที่ติดกับเครื่องที่เขาขูดแล้วเราซื้อมาเป็นกิโลที่เขาขายกันนะคะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเคยซื้อและเคยเห็นกันนะคะ มันจะทำให้อาหารระบูดง่ายค่ะ เวลามาทำขนมหรือทำแกง แต่ถ้าเรามีเวลาเราคั้นเองได้ เราก็จะได้อาหารที่อร่อยนะคะ แล้วก็ประณีตดีต่อสุขภาพของตัวเรา แล้วก็กะทิก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้คือ ความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะ ความสะดวกมากขึ้น ก็มีกะทิกล่องนะคะ เป็นแบรนด์ยี่ห้อต่างๆ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะสะดวกซื้อแบรนด์ไหนยี่ห้อไหน ค่ะ ก็จะสะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องมานั่งขูดนั่งคั้นให้เมื่อยนะคะ แต่ ก็จะสู้กะทิสดที่เราคั้นเองไม่ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะ นิดหน่อยนะคะ ใส่เพื่อเพิ่มชูรสนิดหน่อยให้อาหารรู้สึกกลมกล่อม ใส่คู่กับมะนาวค่ะ เป็นมะนาวสดนะคะเพื่อนๆ มะเขือเทศนิดนึงนะคะ มะเขือเทศกับมะนาวนี่ก็คือจะมีรสเปรี้ยว นิดนึงแต่อาจจะเป็นเปรี้ยวแหลมนะคะ แต่มะขามนี่จะใส่ตัดไปเพื่อให้เกิดความเปรี้ยวแบบกลมกล่อมมากขึ้น มะเขือเทศนี่ก็จะได้ความเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ได้สีสันอันสวยงามด้วยค่ะ เวลาเราทำต้มข่าไก่ เห็ดค่ะ อันนี้เป็นเห็ดนางรมนะคะ ไม่ใช่เห็ดนางฟ้า ค่ะ ใส่ตามจำนวนที่เราชอบเลยค่ะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆ แต่สำหรับตัวแนนนี่ชอบใส่ค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเห็ดเป็นอะไรที่เข้ากับต้มข่าไก่ได้ดี กินคู่กับต้มข่าไก่ที่เป็นกะทิเนี่ยเห็ดจะเข้าได้ดีนะคะ เพราะเห็ดเป็น ผักที่ไม่กลิ่นไม่แรงอะค่ะ และอย่างคือตัวแนนเป็นคนที่ชอบกินอะไรที่แบบผักมีไฟเบอร์ด้วยค่ะ เห็ดก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ เป็นโปรตีนชนิดดี ต่อไปก็เป็นข้าวโพดค่ะ เป็นข้าวโพดหวานนะคะข้าวโพดสด แต่นี่คือยังไม่ได้แกะนะคะ เดี๋ยวตัวแนนจะแกะค่ะ แกะให้เป็นเม็ดๆนะคะ เวลาต้มเราก็ใส่เข้าไป จะเพิ่มสีสันและความหอมด้วยค่ะ เพราะว่าข้าวโพดนี่จะมีน้ำนมข้าวโพดในตัว ก็จะทำให้รู้สึกกลมกล่อมยิ่งขึ้นกับอาหารเมนูนี้นะคะ ค่ะ วัตถุดิบต่อไปนะคะ ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เพื่อนๆ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูแห้ง สัก 3-4 เม็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคั่วนะคะ ไว้โรย ตอนเราตักเสิร์ฟใส่จานแล้วเพื่อให้เกิดความสวยงามดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้สดนะคะข่านี่คือเราเลือกข่าอ่อนเลยนะคะเอาแบบอ่อนๆยิ่งดีนะคะ เวลาเรามาหั่นเป็นแว่นๆแล้วเราต้มนี่นะคะ เวลาเราทำเสร็จเนี่ย ข่าจะเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆเราสามารถเคี้ยว ทานได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นข่าแก่เราจะทานไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะแข็งแล้วก็เป็นเส้นนะคะ แต่ถ้าข่าอ่อนนี่เราสามารถทานได้เลยนะคะ และอร่อยด้วยนะคะ พริกแดงสักนะคะสัก 5-6 เม็ดค่ะ ใส่เพื่อเพิ่มความเข้มข้นยิ่งขึ้น แล้วก็ผักชีไทยค่ะ สักนิดหน่อยนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะไว้โรยนะคะ ต่อไปก็เป็นเครื่องปรุงค่ะเพื่อนๆ น้ำปลานะคะอย่างดี ผงปรุงรสนะคะ ซุปไก่ค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าต้องการความหวานแบบไหน แต่สำหรับตัวแนวนี้ชอบน้ำตาลปี๊บนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าน้ำตาลปี๊บพอเรามาทำอาหารเนี่ย จะเพิ่มความเข้มข้น ได้ดีค่ะ แล้วก็จะหอม เพราะเป็นน้ำตาลปี๊บมะพร้าวอย่างดีนะคะ เกลือค่ะ เอาไว้ใส่ตัดกลิ่นคาวนะคะ เวลาเราต้มหรือ ทำอาหารที่เป็นพวกเนื้อสัตว์เนี่ยเกลือเนี่ยจะดับกลิ่นคาวได้ดีเลยนะคะ นอกจากมีความเค็มในตัวแล้วเนี่ย เกลือยังดับกลิ่นคาวเนื้อสัตว์ได้ดีเลยนะคะเดี๋ยวเกลือนี่เราจะใช้2ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนในการปรุง กับขั้นตอนในการต้มลวกไก่ก่อนจะนำไปทำต้มข่าไก่นะคะเพราะไก่นี้เราจะต้มก่อนนะคะเราจะไม่ใช้ไก่สดเข้าไปในกะทินะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ไก่สดเข้าไปในกะทิเลยเนี่ย ไก่จะเหม็นคาวค่ะเพื่อนๆและพวกน้ำมันต่างๆที่อยู่ใน เนื้อไก่ที่หนังไก่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ค่ะ มันจะทำให้กระเรียนนะคะเราสมควรจะต้มแล้วก็ทิ้งน้ำไปสัก 2-3 รอบก่อนเพื่อให้สะอาด แล้วเราก็ตัดแต่งพวก หนังไก่ออกนิดนึงนะคะเพื่อนๆบางส่วนบางอย่างที่กินแล้วไม่เกิดประโยชน์กับตัวเราเราก็ตัดออกไปมั่งนะคะเพราะว่าอาหารนอกจากอร่อยสวย และมีสีสันที่สวยงามแล้วเนี่ย จะต้องดีกับสุขภาพเราด้วยนะคะแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมขั้นตอนในการปรุงกันนะคะ ว่าจะ เป็นอย่างไรกันบ้างตามมาเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการต้มไก่ก่อนนะคะก่อนจะนำไปทำ ต้มข่าไก่กะทินะคะเพื่อดับกลิ่นคาว เพื่อทำให้ไก่สุกสะอาดแล้วก็ดับกลิ่นคาวในตัวไก่ออกไปนะคะ แล้วไขมันของไก่จะได้ออกไปด้วยค่ะเพื่อนๆมาดูนะคะนี่น้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะในน้ำเดือดนะคะเป็นน้ำสะอาดที่เราต้มมาแล้วนะคะ ค่ะ นี่นะคะเป็นเครื่องดับกลิ่นคาวต่างๆข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะที่เราหั่นซอยไปแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะใส่ไปเลยนะคะ ใบมะกรูดนี่ฉีกได้เล็กน้อยนะคะใช้มือฉีกนะคะจะได้เกิดกลิ่นหอมเพราะสมุนไพรใบมะกรูดเนี่ย เราอย่าไปหั่นนะคะเราต้องฉีกถ้าฉีกแล้วน้ำมันจากใบมะกรูดจะออกมานะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ถ้าเป็นไปได้เราทุบก็ดีนะคะถ้าทุบแล้วน้ำมันของเขาจะออกมาจะทำให้อาหารหอมหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ใส่ไก่ไปเลยค่ะเป็นไก่หัวปีกนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ต้มให้สุกนะคะ น้ำมันในตัวไก่จะได้ออกไปแล้วไก่จะได้นุ่มอร่อยขึ้นนะคะแล้วไม่มีกลิ่นคาว พอเรานำไปทำเป็นต้มกะทิข่าไก่แล้วเนี่ย จะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะจะไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาว ค่ะเมื่อเราใส่แล้วนะคะก็รอให้เดือดนะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเมื่อไก่สุกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบต่างๆแล้วนะคะ เพื่อ พร้อมปรุงในการทำต้มกะทิข่าไก่นะคะ ทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนในการปรุงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ใส่หางกะทินะคะเพื่อนๆ กะทิเราก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ เป็นหางกะทิกับหัวกะทินะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เปิดไฟอุณหภูมิพอเหมาะนะคะ ไม่เบาเกินแล้วก็ไม่แรงเกินในการใส่กะทิ ใส่หางกะทิเข้าไปแล้วคนไปเรื่อยๆนะคะ ตามด้วยน้ำเล็กน้อยนะคะ เป็นน้ำเปล่าสะอาดนะคะ ดูให้ปริมาณพอเหมาะกับวัตถุดิบของเรานะคะ ให้พอเหมาะกับเนื้อไก่ หรือพวกเห็ดพวกวัตถุดิบต่างๆที่เราจะใส่นะคะ ว่ามากน้อยแค่ไหน อย่าให้น้ำเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ ถ้าน้ำเยอะเกินไปก็จะไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าความหวานความหอมของกะทิก็จะหายไปเนาะ ค่ะ เมื่อเราใส่หางกะทิไปแล้วนะคะ ค่ะ ตามด้วย ข่าที่เราหั่นไว้นะคะ เป็นข่าแว่นนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ เพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ ข่าอ่อนนะคะ หั่นบางๆใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยตะไคร้นะคะ ตะไคร้นี้เราก็หั่นบางๆนะคะ ไม่ต้องทุบนะคะ ต้มกะทิข่าไก่นี่จะแตกต่างจากการทำต้มยำไก่นะคะ ถ้าเป็นต้มยำนี่เราสมควรจะทุบนะคะ เพราะว่าความ น้ำมันหอมระเหยจากพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดจะออกมานะคะ แต่ต้มข่าไก่เราไม่ได้เน้นให้กลิ่นฉุนแรงขนาดนั้นนะคะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ ข่านะคะ ตะไคร้ใส่ลงไปตามด้วยหอมแดงนะคะ ทุบพอบุบนิดนึงนะ พอหอม ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนผักชีฝรั่งกับใบมะกรูดจะเพิ่งใส่นะคะ ไว้ใส่ที่หลัง เพราะว่าเดี๋ยวจะเหี่ยวเกินไปและไม่สวยนะคะ ค่ะ สูตรของแนนที่ทำวันนี้ก็จะมีข้าวโพดด้วยนะคะ อย่างที่แนะนำเพื่อนๆบอกตั้งแต่ทีแรกก็คือจะมีข้าวโพด ข้าวโพดสามารถใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่าข้าวโพดนี่เป็นข้าวโพดหวานนะคะ แต่เป็นข้าวโพดนมและเป็นข้าวโพดดิบอะค่ะ เราสามารถใส่เข้าไปเลยได้เลยเนาะ จะได้ เพราะข้าวโพดเป็นอะไรที่จะอาจจะ ค่ะ ก็ใส่ข้าวโพดไปเลยนะคะ เพราะว่าข้าวโพดจะเป็นอะไรที่สุกยากนิดนึงนะคะ ข้าวโพดนี่เราสามารถใส่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นต้มกะทิข่าไก่ข้าวโพดจะเป็นอะไรที่เข้ามากเลยนะคะ เพราะข้าวโพดในข้าวโพดนี่จะมีน้ำนมข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดหวานนะคะ เมื่อเราต้มข่ากะทิข่าไก่แล้วนี่ข้าวโพดจะทำให้เกิดความหวานหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ เราใส่พอประมาณให้ดูมีสีสันนะคะ ไม่ได้ว่าใส่เยอะเกินนะคะ เดี๋ยวจะดูผิดเพี้ยนจากการเป็นต้มข่าไก่ไปนะคะ เราสามารถใส่ผัก อะไรก็ได้นะคะ ที่มันเหมาะสมกับการทำต้มข่าไก่ อย่างเช่น หัวปี เห็ด หรือข้าวโพดอย่างนี้ค่ะ เราสามารถใส่ได้นะคะ แต่อย่าไปใส่ผักอะไรที่มันมีกลิ่นฉุนและแรงเกินที่มันไม่เหมาะสมกับการทำต้มข่าไก่นะคะ คนนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมกะทินะคะ กะทินี่เป็นกะทิที่เรา คั้นเองนะคะ เพราะว่ากะทิจะหอมมากนะคะ จะแตกต่างจากกะทิที่เราซื้อมาเป็นกล่องนะคะ ถ้าเป็นกะทิกล่องนี้รสชาติจะค่อนข้างไม่หอมมัน ค่ะ ไก่ก็ใส่ไปได้เลยค่ะเพื่อนๆ ไก่นี่เป็นไก่ที่ เราแนะนำตั้งแต่บอกตั้งแต่ที่แรกแล้วนะคะ ว่าเป็นหัวปีกไก่ แล้วเราเอาไปต้มใส่เกลือในน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เพื่อดับกลิ่นคาวของไก่ค่ะ แล้วก็ให้ความมันของไก่เนี่ยในที่หนังไก่นี้ออกไป เมื่อเราต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปแช่น้ำเย็นนิดนึง แล้วก็มาเลาะหนังไก่ออกนิดนึงค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ว่าใครจะชอบกินหนังไก่หรือไม่กินหนังไก่ แต่สำหรับตัวแนนหรือที่บ้านเนี่ยค่ะ ไม่ทานหนังไก่กันนะคะ เพราะว่าเราจะระวังเรื่องการทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพด้วย นอกจากอร่อยแล้วอาหารอร่อยและมีสีสันแล้วเนี่ย ดีต่อสุขภาพก็สำคัญนะคะ ในยุคสมัยนี้ เพราะว่าการไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐนะคะ อย่างที่แนนเคยบอกไปแต่ละคลิปที่เราทำอาหารให้ดูนะคะ การกินอาหารอร่อยแล้วก็ต้องดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ากินแล้วก็ร่างกายเจ็บป่วยทีหลังนี่ก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่า ค่ะ เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ เมื่อเราใส่ไก่ลงไปเนาะ แต่ไก่นี่ก็สุกแล้วนะคะ เพราะเราต้มเปื่อยแล้วนะคะ เป็นไก่หัวปีก เพราะว่ามันจะมีความนุ่มในเนื้อไก่อะค่ะ แล้วก็กระดูกก็จะมีความหวานเป็นน้ำซุปนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นใกล้ๆนี่จะรู้มากเลยนะคะ รู้ได้เลยนะคะว่าหอมมาก ใส่เกลือได้อีกเล็กน้อยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ จะดับความคาวนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะตัวไก่ที่เราต้มตอนแรกก็มีความเค็มนิดนึงแล้วเนาะ อาจจะมีเกลือซึมเข้าไปนิดนึงแล้ว สามารถใส่นิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการตัดกลิ่นหรือตัดความคาวออกไป การเติมนี่นะคะเพื่อนๆ เราสมควรเติมทีละนิดทีละหน่อยนะคะ วัตถุดิบต่างๆ หรือว่าเราทำประจำแล้วหรือว่าเราชำนาญแล้วนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ ที่เราสามารถใส่ได้เลย เพราะเราจะรู้จังหวะในการทำของเรา แต่ถ้าเราไม่มีความชำนาญพอในการทำอาหารนี่นะคะ หรือว่าเราไม่มีปริมาณในการทำอาหารของเราแต่ละครั้งเนี่ยมากน้อยต่างกันเนี่ย การปรุงของเราเราต้องคอยปรุงทีละนิดทีละหน่อยนะคะ แล้วค่อยชิมไปทีละเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าไปเติมพรวดพราดนะคะว่าเดี๋ยวจะทานไม่ได้นะคะ อย่างต้มข่าไก่เนี่ยนะคะ ก็จะเปรี้ยวหวานนะคะ เค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ ความโดดเด่นของเขาก็คือความเปรี้ยวหวาน แล้วก็หอมกะทินะคะ ถ้าดูแห้งขลุกขลิกไปก็สามารถเติมน้ำได้ค่ะ เพราะว่ากะทิเราข้นนะคะ ค่ะ รอให้เดือดก่อนค่ะเพื่อนๆ สามารถเติมซุปไก่ได้นะคะ เป็นซุปไก่ก้อนคนอก็ได้นะคะ เพื่อนๆ หรืออาจจะเป็นซุปไก่ก็ได้ เติมเพื่อชูรสนิดนึง จะทำให้ต้มข่าไก่เราเข้มข้นมากขึ้นนะคะ เป็นการชูรสนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไก่นี่สุกแล้วนะคะ สุกตั้งแต่เราต้มตั้งแต่ที่แรกแล้ว เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเคี่ยวนานมากก็ได้ค่ะ พอกะทิเดือดเดี๋ยวเราก็จะใส่เห็ดนะคะ ตามไปด้วยเห็ดแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็ผักอีก 2-3 อย่างนะคะ ที่ยังเหลือไว้เนาะ ชิมก่อนเล็กน้อยค่ะ กะทิมีความหวานหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ตามไปด้วยนะคะ เครื่องปรุงเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เพื่อนๆ ต้มข่าไก่ของเราก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เป็นน้ำตาลปี๊บ เป็นน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะคะ หวานได้นะคะ แต่ไม่ใช่หวานโดจนเหมือนขนมนะคะ กับข้าวก็คือกับข้าวนะคะ ก็จะหวานปลาแรมปลาแรมแบบกับข้าวนะคะ เป็นอาหารที่ทาน เป็นอาหารคาวนะคะ ไม่ใช่ขนมหวาน จะได้มาเติมหวานซะแบบ ไม่ใช่บอกว่า ต้มข่าไก่ต้องหวานเปรี้ยวนำอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆไปใส่ซะหวานโดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ แล้วแต่ครอบครัวหรือแต่ละคนนะคะ ที่ต้องการรสชาติแบบไหน เพราะแต่ละครอบครัวหรือแต่ละคนที่ทานไม่เหมือนกันนะคะ รสชาติลิ้นไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นรสชาติที่กลางๆนี่ก็คือเปรี้ยวเปรี้ยวหวานค่ะ แล้วก็เค็มนิดๆ หวานก็คือไม่ว่ากนะคะ หวานปลาแรมปลาแรม จะต้องมีความหอมของกะทินะคะ ต้มข่าไก่ กะทินี่เป็นอะไรที่สำคัญมากเลย ถ้ากะทิไม่มีความหอมหรือไม่มีความมันเนี่ย เสน่ห์ของต้มกะทิข่าไก่จะหายไปเลยค่ะ กะทิต้องมีความหอมแล้วก็คือความมัน แล้วก็ อะไรนะคะ ก็กะทิห้ามแตกมันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องแยกหางกะทิหัวกะทิไว้อีกต่างหากเพื่อเติมที่หลังเวลาเมื่อเราเติมเครื่องปรุงต่างๆเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปน้ำปลาค่ะ น้ำปลานี่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะในเมื่อกี้เราเดาะน้ำปลาเดาะเกลือไปนิดนึงแล้วนะคะ แล้วในไก่ที่เราต้มตั้งแต่ที่แรกก็อาจจะมีความเค็มผสมอยู่นิดนึง ก็อาจจะซึมออกมาในน้ำกะทินะคะ เพราะฉะนั้นน้ำปลาเราไม่ต้องเติมเยอะค่ะเพื่อนๆ1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เก๋ๆสวยๆ ถ้ายังไงไม่เค็มหรือยังไงเดี๋ยวเราเติมได้ใหม่ เป็นน้ำปลาอย่างดีนะคะ มะขามนะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามนี้เราใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ เพราะว่า มันจะง่ายกับการปรุงนะคะ หรือจะใส่เป็นเนื้อฉีกเข้าไปเลยก็ได้นะคะ แต่บางทีใส่เนื้อฉีกเนี่ย มันจะกะรสชาติได้ยากค่ะ เพราะบางทีเนื้อเนี่ย เนื้อมะขามกว่ามันจะละลายค่ะ บางทีเราอาจจะชิมรสไม่ชัวร์พอ บางทีอาจเฮ้ยเราตอนต้มเนี่ยอาจจะรู้สึกเปรี้ยวนิดนึง แต่ทำไมพอเราทำไปแล้วสักพักนึงเนี่ย เราทิ้งไว้หรือว่าเรายังทานไม่หมดแล้วเรามากินอีกมื้อนึงเนี่ย ทำไมมันเปรี้ยวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าการที่เราไม่ได้เอาเนื้อมะขามมาละลายกับน้ำก่อนนี่ค่ะ บางทีเนื้อมะขามที่เราใส่ไปในหม้อเป็นก้อนๆเลยเนี่ยอาจจะยังละลายไม่ทั่วถึงกันนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้ดีนะคะ ว่าเราจะเติมหรือจะปรุงอะไรยังไง เดี๋ยวจะรสชาติจะเปรี้ยวไปโด่ไปเค็มไปนะคะ ต้องรู้จังหวะในการเติมการปรุงให้ดีนะคะ การทำอาหารต้องมีเคล็ดลับนะคะแต่ต้องรู้นะคะว่า อะไรใส่ก่อนอะไรใส่หลังนะคะเพื่อนๆ ค่ะชิมนิดนึงค่ะ เพื่อความชัวร์และแม่นยำนะคะ อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะเค็มน้อยไปนิดนึงค่ะ เติมน้ำปลาได้อีกนิดนึงเก๋ๆสัก เกือบช้อนโต๊ะนะคะ ค่อนๆ ใส่ไปเลยค่ะเก๋ๆ บางทีอาหารเนี่ยพอแล้วเราทำตอนร้อนอยู่เนี่ยจะค่อนข้างบางทีรสชาติอาจ ความเค็มความเปรี้ยวอาจจะไม่โด่ออกมาให้เรารู้นะคะ พอเราเย็นแล้วเนี่ยรสชาติจะโด่ขึ้นนะคะจะแบบจะจัดจ้านขึ้นนะคะ เพราะต้องระวังให้ดี เมื่อเดือดเติมเครื่องปรุงต่างๆเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราใส่ไปเลยค่ะเห็ด เป็นเห็ดนางรมนะคะ หั่นและตัดแต่งไว้แล้วนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ โคนเห็ดที่มันแข็งเราก็ตัดทิ้งออกไปนะคะ อย่าไปใส่จนหมดนะคะ ค่ะใส่เข้าไปเลยค่ะ เกลี่ยๆให้ ทั่วๆนิดนึงนะคะรอเดือดนะคะ ไฟเปิดแรงได้เลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้เพราะเรารอจังหวะรอให้เห็ดสุกนะคะเปิดไฟแรงได้เลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเมื่อเดือดเห็ดเมื่อน้ำกะทิเมื่อน้ำแกงเดือดแล้วนะคะน้ำต้มข่าไก่เดือดแล้วเนี่ย ก็ต่อไปเราก็จะใส่เป็นใบมะกรูดนะคะแล้วก็ มะเขือเทศมะเขือเทศตอนนี้เราก็ตามไปได้เลยค่ะ แต่อย่าไปใส่ตั้งแต่แรกเลยนะคะเพราะว่า ถ้าไปใส่ตั้งแต่ที่แรกเลยเนี่ย มะเขือเทศจะเละเกินไปและจะกลายเป็นไม่ใช่ว่าต้มข่ากะทิข่าไก่ค่ะบางทีมันจะกลายเป็นซุปซะ ซุปมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนี่คือประโยชน์ของเขาในการใส่นี่คือ1ความสวยงามค่ะ2รสชาติเปรี้ยวของมะเขือเทศเนี่ยจะออกมานะคะทำให้ต้มข่าไก่ของเราเนี่ยมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น วัตถุดิบต่างๆนะคะที่แนนเอามาใส่ในวันนี้นะคะเพื่อนๆมีส่วนสำคัญหมดเลยนะคะมีเพื่อทำหน้าที่แต่ละบทบาทของเขาเนี่ยเพื่อให้รสน้ำต้มกะทิข่าไก่ของเราเนี่ยมีความอร่อยแล้วก็กลมกล่อมนะคะ มะนาวนี่เราใส่ที่หลังนะคะเพราะว่าถ้าเราไปใส่ตั้งแต่ทีแรกเลยเนี่ยความร้อนจะทำให้กลิ่นหอมของมะนาวหายไป ก่อนจะลงนะคะเราก็สามารถ บีบมะนาวใส่ได้เลยค่ะ ปิดไฟแล้วก็ยกลงเนี่ยนะคะก่อนเสิร์ฟเนี่ยสามารถบีบมะนาวใส่ได้เลยค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ นอกจากหอม น่าทาน สีสันสวยงามแล้วนะคะ ความอร่อย ก็ไม่เป็นรองใครนะคะ การทำอาหารทุกขั้นตอนต้องประณีตนะคะเพื่อนๆตั้งแต่วัตถุดิบ ที่เราไปเลือกใช้ซื้อตอนเราไปซื้อตามห้างหรือตามตลาดนะคะ วัตถุดิบนี้เราต้องเลือก สดสะอาดและดีนะคะไม่จำเป็นต้องแพงนะคะบางทีของแพงบางอย่างก็ ของดีบางอย่างก็อาจจะไม่แพงนะคะ แต่ก็ส่วนน้อยนะคะแต่ถ้าเราเลือกวัตถุดิบที่ดีได้ในการนำมาปรุงเนี่ย อาหารที่เราทานก็จะอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ ช่องของแนนี่นะคะเพื่อนๆนอกจากจะเป็นช่องที่ทำอาหารหรือเป็นช่องที่พาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆเมื่อแนนว่างแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการทำอาหารแบบแนะนำเพื่อนๆไปด้วยนะคะว่าดีต่อสุขภาพอย่างไร มีประโยชน์แบบไหนวัตถุดิบที่เรามาใช้ต่างๆเนี่ยนะคะมันดีอย่างไร เพราะว่าทุกขั้นตอนคือมีความสำคัญหมดนะคะเพราะมันคือชีวิตของเรานะคะเพื่อนๆ เราทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพร่างกายเราก็จะดีนะคะ เดือดแล้วนะคะ ค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ก็จะใส่ ชิมได้อีกรอบนึงค่ะ ก็จะเป็นการปรุงรอบสุดท้าย ชิมว่าความหวานความเปรี้ยวของน้ำมะเขือเทศ หรือความหวานของผักต่างๆที่ออกมาตอนเราเคี่ยวไปแล้วเนี่ย หอมหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ แล้วก็หอมกะทิ เป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชวนให้ทานข้าวมากเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ใส่ไปได้เลยนะคะ ค่ะ พริกนะคะ เป็นพริกแดงจินดานะคะ ที่เราหั่นไว้ ใส่ไปได้เลยค่ะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็เพิ่มรสชาตินิดนึงนะคะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นอาหารที่คู่ครัวคนไทยมาช้านานนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ตามด้วยผักชีใบเลื่อยนะคะ ใส่ไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวมะนาวนี้เราใส่ตบท้ายที่หลังพร้อมคู่กับพริกทอดนะคะ เป็นพริกขี้หนูทอด กะทิค่ะ ปิดท้ายของเรานะคะ หัวกะทิหอมๆ ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆ ปิดท้ายนะคะ แบบเก๋ๆ ค่ะ รอให้กะทิน้ำเดือดพุ่งทีอีกรอบนึงค่ะ แล้วปิดแก๊สได้เลยนะคะปิดไฟได้เลยนะคะ ค่ะ เอาเป็นว่าขั้นตอนต่างๆที่แนนได้เตรียมแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่ามีอะไรบ้างหรือถึงขั้นตอนนี้นะคะ ในการปรุงและวิธีการปรุงต่างๆ ก็จบเป็นเพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นการตักเสิร์ฟใส่จานให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าสีสันน่าทานแค่ไหน เอาเป็นว่าขั้นตอนนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าอาหารจะน่าทานมากน้อยแค่ไหนนะคะ ค่ะ